วางไว้ไม่ได้นำดินกลบด้วยนะครับวางไว้เลยนะครับ อัตราการงอกก็จะสูง จริงๆแล้วสำหรับเม็ดพืชผักสวนครัวเรานะครับไม่จำเป็นต้องไปปลูกลึกนะครับพี่น้องครับวางแล้วก็นำหน้าดินหรือว่าฟางนี่นะอย่างนี้ฮะ หรือว่าฟางเรามาคลุม เม็ดเข้าไว้เลยก็ได้อย่างนั้นได้นะครับไม่ต้องไปลึกเลย นี่นะฮะกำลังงอกเลยนะครับกำลังดันดินขึ้นมา อัตราการงอกสูงเลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับดาบวัดดำเนินสะดวกนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 27 นะครับพฤษภาคม 2566 อัปเดต สวน ผักสวนครัวของเรานะครับพี่น้องครับหลังจากครั้งที่แล้ววันที่ 22 ได้มีโอกาสได้ นำเมล็ดพันธุ์ต่างๆมาปลูกไว้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ชนิดไหนว่างงอกนะครับพี่น้องครับไปดูกันเลย ภาพที่เห็นตอนนี้ก็เวลาสักประมาณ 11 โมงกว่าๆนะครับพี่น้องครับ แดดก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ สำหรับที่เห็นได้ชัดตอนนี้ก็คือมี ข้าวโพดนะครับพี่น้องครับเนี่ย ดาบว่าได้มานำเมล็ดของพืชผักสวนครัวต่างๆหลายชนิดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าชนิดไหนมันงอกก่อนนะครับ เนี่ยที่เห็นก็คือข้าวโพดนะครับพี่น้องครับเป็นข้าวโพดหวาน แล้วก็ได้มี ตรงนี้ก็จะเป็นมะละกอกับพริกนะครับดาบว่าได้ปลูกรวมกันเลยนะครับรวมกันเลยนะครับนี่ก็ได้นำมาจากหลังบ้านพักนะครับซึ่งเขางอกตามเองใน คลองหลังบ้านนะครับเขางอกเองนะครับ ก็จะเหี่ยวหน่อยเพราะว่าตอนนี้แดดร้อนมากนะครับ เดี๋ยวจะหานะครับหาพวกเศษใบไม้มาปกคลุมหน้าดินไว้นะครับพี่น้องครับ ถัดเข้ามานี้ก็จะเป็นพวกนะครับเป็นพวกถั่วต่างๆนะฮะยังต้นเล็กๆเลยแล้วก็มีนะครับ นี่คือถั่วพูนะครับถั่วพู คือแต่ละหลุมนะครับแต่ละหลุมแต่ละ นะครับ ทั้งที่ปลูก ครั้งหนึ่งนี้ก็จะมีเมล็ดพันธุ์ของพืชผักสวนครัวจำนวน 4-5 เมล็ดนะครับในหลุมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนอื่นบ้างนะครับเนี่ยดูถั่วพูครับ เมล็ดถั่วพูขึ้นนะครับ หลักๆเบื้องต้นเลยซึ่ง ลูกๆทหารก็ได้มาปลูกไว้ก่อนหน้านั้นก็คือมีพวก กะเพรานะครับพี่น้องครับกะเพราแล้วก็พริก มะเขือนะครับ ปลูกไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับดาว่าก็ได้นำมาเสริมนะครับเสริมเพิ่มขึ้นมาจาก ที่มีอยู่เดิมนะครับนี่ดูเขางอกนะครับ ผ่านไปประมาณ 6-7 วันนะครับพี่น้องครับ ได้นำเมล็ดมาฝังไว้นะครับ นี่นะฮะที่เห็นชัดเจนงอกก่อนเพื่อนเขาเลยเนี่ยก็คือ ข้าวโพดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นข้าวโพด นี่นะฮะ นี่นะครับหลายเมล็ดเลยนะครับ ช่วงที่ดาบวัดมาปลูกวันนั้นก็จะรู้สึกว่าฝนจะตกพรำๆด้วยนะครับ มีเม็ดพริกมีเม็ดมะเขือนะครับพี่น้องครับเนี่ย วางไว้ไม่ได้นำดินกลบด้วยนะครับวางไว้เลยนะครับ อัตราการงอกก็จะสูง จริงๆแล้วสำหรับเม็ดพืชผักสวนครัวเรานะครับไม่จำเป็นต้องไปปลูกลึกนะครับพี่น้องครับวางแล้วก็นำหน้าดินหรือว่าฟางนี่นะอย่างนี้ฮะ หรือว่าฟางเรามาคลุม เม็ดเขาไว้เลยก็ได้อย่างนั้นได้นะครับไม่ต้องไปลึกเลย นี่นะฮะกำลังงอกเลยนะครับกำลังดันดินขึ้นมา อัตราการงอกสูงเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถั่วนะครับพี่น้องครับเห็นได้ชัดเลยก็เป็นถั่ว สีม่วงลายเสือนะครับ ถั่วในโครงการเมล็ดพันธุ์นะครับของ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าเรานะครับพี่น้องครับหรือสมเด็จพระเทพเรานะครับซึ่งได้เมล็ดพันธุ์มาดาบวัดก็ได้นำมาปลูกไว้นะครับเป็นเมล็ดพันธุ์ที่คัดแล้วนะครับ เป็นคัดอย่างดีเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับเมล็ดพันธุ์ ก็มีนะครับ ไปสอบถามได้ที่ศูนย์การเรียนรู้ของ ในแต่ละส่วนนะครับซึ่งดาวัดได้นำมาจากนอกจาก ข้าวโพดหวานแล้วนะครับพี่น้องก็มีถั่วลายเสือ ที่เห็นอยู่นะฮะที่กำลังงอกอยู่นี่ก็เป็นถั่วพร้านะครับพี่น้องครับถั่วพร้าเนี่ยนะครับ สวยงามงอกนะครับดูดิ งอกดีมากนะครับ หันออกมาด้านข้างนี่นะครับที่ดาบวัดได้ปลูกไว้ก่อนหน้านั้นนะครับวันที่น้องๆทหารได้ทำ แปลงผักตรงนี้เสร็จก็ดาบวัดก็ได้นำมาปลูกตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
อ๋อ4 วินาที วินาทีนะไม่ใช่นาทีนะ
5-6 ชนิดนะครับมะค่าโมง ต้นสักต้นขนุน2ต้น มะค่าโมงนี้อีก2ต้นนะครับแล้วก็มี มะขามนะครับมะขามเปรี้ยวนะครับ ตอนนี้ติดแล้วนะครับพี่น้องครับติดแล้วนะครับที่เห็นอยู่ปลูกในหลุมเดียวกันหมดเลยนะครับสำหรับไม้ป่าไม้ผลนะครับ ก็ถัดเข้ามาดูในแปลงต่อเลยนะครับพี่น้องครับเนี่ยถั่วพร้านะครับ หลุมนี้ถั่วพร้าขึ้นมาคู่กับนะครับ ถั่วสีม่วงลายเสือนะครับดังที่บอกนะครับ งอกดีมากนะครับ ถัดไปก็จะเป็นน่าจะเป็นเม็ดฟักทองนะครับพี่น้องฟักทองหรือแตงไทยประมาณนั้นนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราก็จะฝังไว้ 5-6 เม็ดบางที5 เม็ดนะครับเนี่ย ถั่วสีม่วงลายเสือนะครับงอกดีมากสวยงามแล้วก็ขึ้นมาพร้อมกันเลย อันนี้น่าจะเป็นถั่วแดงนะครับพี่น้องครับถั่ว นะครับใช้งานไประหว่างที่ถ่ายทำอยู่ก็โทรศัพท์มือถือนะครับมันมีอุณหภูมิสูงมันแจ้งเตือนมานะครับก็เป็นการอัปเดตสำหรับเช้าวันเสาร์นะครับพี่น้องครับกับสวนผักพืชผักสวนครัวเรานะครับ นี่นะครับ ก็ท้ายที่สุดนี้ขอจงมีความสุขและสวัสดีครับผม